ค่ะในกรณีที่เราจะเอาคนไข้ลุกขึ้นนั่งนะคะ จากท่าพลิกจากท่าตะแคงนะคะ เราก็จะเริ่มจากท่านอนหงายคนไข้นอนหงายอยู่ ในการพลิกตะแคงเนี่ยมันจะมีสองกรณีอย่างเช่น เราต้องการที่จะพลิกตะแคงเพื่อจัดท่าคนไข้นะคะนั้นเราก็อาจจะต้องขยับคนไข้ไป ริมทางด้านขวาเพื่อที่ตะแคงมาทางด้านซ้าย เพื่อให้คนไข้อยู่ที่กลางเตียงนะคะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราจะพลิกตะแคงเพื่อที่จะให้คนไข้นั่งข้างเตียง เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะพลิกตะแคงจากตรงกลางเตียงได้เลยนะคะ หรือว่าขยับมาทางซ้ายหน่อยในกรณีที่คนไข้ตัวเล็กมากแล้วก็เตียงกว้างนะคะ กรณีนี้เราจะพลิกตะแคงตัวคนไข้นะคะ เริ่มต้นก็คือเราก็ประเมินคนไข้เหมือนเดิม ถ้าคนไข้สามารถที่จะมีกำลังที่จะช่วยเรายก ยกขายกไหล่ให้คนไข้ช่วย ถ้าในกรณีที่ช่วยไม่ได้ ผู้ยกจะเป็นคนทำให้นะคะค่ะ เริ่มต้นนะคะ โดยการกางแขนของคนไข้นะคะ ด้านที่เราจะพลิกตะแคงตัวมาให้ห่างออกมานะคะ แล้วก็แขนด้านตรงข้ามพาดข้ามตัวไว้ค่ะ ค่ะ ขาด้านขาด้านขวานะคะ จะพาดขึ้นมาด้านบนนะคะ ขออนุญาตยกขานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพลิกตะแคงตัวมาทางด้านซ้ายนะคะ คนไข้ ค่ะ ผู้ยกก็จะจับที่บริเวณหัวไหล่และสะโพกนะคะ โดยที่ ผู้ยกเนี่ยจะสามารถที่จะ ยกขาขึ้นแบบนี้นะคะ ยกขาขึ้นเพื่อให้มีการถ่ายน้ำหนักแล้วก็หลังตรงตลอดเวลานะคะ ให้จังหวะนะคะ คนไข้นะคะ เดี๋ยวจะพลิกตะแคงแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ พาคนไข้นั่งนะคะ ตะกี้จะเห็นว่าจังหวะตอนที่ขออนุญาตนะคะ ตะกี้จังหวะที่จะพลิกตัวคนไข้มาขออนุญาตนะคะ เราสามารถที่จะอย่าอยู่ชิดเกินไป ถ้าเราอยู่ชิดเกินไปเนี่ยเราจะเป็นตัวที่จะไปขวางคนไข้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ห่างออกมาหน่อยแล้วใช้ใช้ตัวโดยที่หลังตรงแล้วก็ พลิกมาแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆเอาขาลงนะคะ เอาขาทั้งสองข้างช้อนลงเลยค่ะ อันนี้ถ้ามีญาติอยู่เราสามารถให้ญาติช่วยกันสองคนได้นะคะ พี ที ผู้ยกนะคะ จะจับที่บริเวณสะโพกเพื่อกดลง แล้วก็ช้อนใต้ ใต้ไหล่และท้ายทอยนะคะ เพื่อยกขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาลุกขึ้นนั่งนะคะ คนไข้พร้อมไหมคะ นะคะ พี ที ใช้การยกถ่ายน้ำหนักเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นขาจะต้องกางไว้นะคะ แล้วก็เกร็งหลังไว้นะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม กดสะโพกลงค่ะ อ่า ดีมากเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จัดท่าคนไข้เป็นอันเรียบร้อยค่ะ